สวัสดีค่ะ คุยเฟื่องเรื่องกล้วยด่างนะคะ กับเจ๊หน่อยเจ้าของบ้านสวนเรือนนาคีนะคะ อันนี้เป็นสวนของร้านนวดเรือนนาคีนวดเพื่อสุขภาพ อันนี้เราจะมาเสนอเป็นกล้วยป่าด่างเหลืองสามสีค่ะ เห็นไหมคะ อ่า เป็นพันธุ์ใหม่นะคะ เป็นพันธุ์ใหม่ที่ที่เพิ่งเจอคือพันธุ์เตี้ยนะคะ ความสูงจากเมตรนะคะ จากเมตรความสูงอยู่ที่ประมาณลำต้นขึ้นไป อ่า หนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตร แล้วก็รวมก้านใบก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกินสองเมตรค่ะ อยู่ในระดับสายตานะคะ ก็ตอนนี้ก็เปิดจองหน่อค่ะ ก็คือแบ่งปันนะคะ จองหน่อหน่อละ สองพันแปดร้อย บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจที่จะ อ่า จองหน่อแล้วไปปลูกเป็นแม่พันธุ์ คือต้นกล้วยเป็นกล้วยมงคลแล้วจัดสวนได้สวยมันอยู่ในระดับสายตานะคะ นี่ค่ะ คือ คือใบ อันนี้ตั้งชื่อให้เป็น อ่า แม่แก้วมรกตนะคะ เป็นป่าด่างเหลืองนะคะ ลักษณะใบก็จะประมาณนี้นะคะ ขาวเหลืองนะคะ คาดนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต้นจะสวยมากนะคะ นี่ให้ลูกค้าดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหมาะสำหรับการจัดสวนนะคะ เหมาะสำหรับการเอาไปจัดตกแต่งสวนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะนะคะ เราจะให้ดูนะคะ ความสวยเนี่ย อ่า นี่ค่ะ ก้านใบนี้จะ นี่ค่ะ ลายแล้วก็แข็งนะคะ นี่ค่ะ อ่า เป็นพันเตี้ยค่ะ พันเตี้ยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ดูนะคะ ใบคล้ายดาบนะคะ ใบคล้ายดาบ นี่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้มันโดนแดดนะคะ นี่ค่ะ จะมีความสวยงามมากนะคะ แล้วก็มาดูลูกนะคะ นี่ค่ะ ลูกจะออกมาสวยกว่าแม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ อ่า การันตีความสวยเลยนะคะ สวยมาก นี่นะคะ นี่ค่ะ อ่า ลูกเขานี้เป็นหน่อที่ หน่อที่สี่นะคะ แต่ว่า อ่า หน่อนี้ก็มีขายไปแล้วค่ะ ก็จะมีเหลือหน่อด้านโน้นที่เปิดขายอยู่ตอนนี้ค่ะ อ่า ใครสนใจทักมาได้ค่ะ เป็นป่าด่างเหลืองสามสีพันเตี้ยนะคะ สวยมากนะคะ ค่ะ นะคะ คือมันเหมาะสำหรับเอาไปจัดสวนค่ะ เอาไปจัดตกแต่งสวนนะคะ เหมาะมาก เพราะว่าความสูงของลำต้นเห็นไหม จากต้นขึ้นมาหนึ่งเมตร แล้วก็ก้านใบนี้อยู่ในระดับสายตา นี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ ใครสนใจก็ ทักหาได้ค่ะ โทรนะคะ โทรอย่างเดียว โทร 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 ศูนย์เก้าสี่นะคะ สามศูนย์สาม แปดเก้าห้า เจ๊หน่อยค่ะ เจ๊หน่อยนะคะ ใครสนใจก็ โทรค่ะ แล้วก็ติดตามใน เฟซร้านนะคะ เอ่อ เพจร้านก็ได้นะคะ แล้วก็เฟซของสวนก็คือบ้านสวนเรือนนาคีค่ะ อยากให้เป็นกล้วย ที่นำไปจัดตามสถานที่ต่างๆ เป็นกล้วยมงคลนะคะ เอ่อ อันนี้แม่เขาไอ้แม่แก้วมรกตนะคะ เพราะว่า เอ่อ หนูตั้งชื่อให้นะคะ นี่ค่ะ จะคล้ายๆมรกตนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งเวลา อ่า พระจันทร์เต็มดวงจะมีแสงสะท้อนสีเหลืองกับสีขาวมันจะเป็นคล้ายมรกต สวยมากค่ะ คนที่รักใน อ่า กล้วยด่างไม่น่าพลาดค่ะ ค่ะ สวยสวยมากๆค่ะ